กราบสวัสดีแฟน YouTube ทุกๆคนเนาะครับผมกะมาพบมาพ้อผมคือเก่าบ่าวภูพานสานฝันเนาะครับ กะ อ่า มื้อนี้บ่าวภูพานสิมาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เนาะครับก็คือบ่ต้องไปสั่งซื้ออ่าตามเพจตาม ร้านเนาะครับเพราะว่ามัน ราคาค่อนข้างจะแพงเนาะครับ มื้อนี้บ่าวภูพานสิอ่าเฮ็ดเอง เฟอร์นิเจอร์เป็นชั้นวางของใต้ทีวีเนาะครับ ขี่สวยขี่งามจำใดกะจังใดกะมาติดตามรับชมกันเนาะกะมื้อนี้ผมกับบ่าวแอคือเก่าเนาะบ่าวแอครับผมกะพากันเฮ็ดซอยกันเนาะกะเป็นไม้ เป็นไม้สักเนาะครับผม กะหนาอยู่ประมาณ จักเส้นก็ สองเส้นเนาะ หนึ่งนิ้ว ประมาณนี้เนาะครับเป็นไม้สักซื้อมาจากร้านวัสดุไอ้ ร้านในโรงไม้เนาะพี่น้อง แล้วก็ซื้อมาเป็นแผ่นก็มา มาตัดใส่เครื่องตัดเป็นสี่สิบห้าองศาเนาะครับ อันนี้บ่าวภูพานที่เฮ็ดเป็นกล่องเนาะ เป็นกล่องแบบแขวนเนาะครับผม เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ แต่จังใดก็มาติดตามรับชมเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่างานที่ออกมา หน้าตาเป็นจังใดฝีมือขี่ประมาณใดเนาะบ่าวภูพานก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อมื้อนี้ก็ มาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะเพื่ออ่าแฟน YouTube ทุกๆคนสนใจอยากลองไปลองเฮ็ดเอง มันก็ถือว่าก็ บ่ง่ายแล้วก็บ่ยากก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเฮาความประณีตเฮา จั่งใดก็ติดตามรับชมกันเนาะครับผม วัสดุ ก็จะเป็นไม้สักเนาะ ไม้สักว่าแบบนี่เอ่อซองซองมาทางพี่อ่านี่ ไม้สักก็ประมาณสองเมตรเนาะพี่น้อง สองเมตร สั่งมาจาก โรงเลื่อยนะครับผมราคาแผ่นหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะครับ ตัวล็อกกับบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวแอก็ ประดิษฐ์เอาเนาะเฮ็ดเป็นสลักล็อกเนาะ อุปกรณ์เขาบ่แถมมาเนาะครับผม ไทยประดิษฐ์ ตัวนี้กำลังตัดฉากเข้ามุมเนาะ เป็นยังไงได้บ่ ครับผมก็อัปเดตมือที่สองเนาะพี่น้อง หลังจาก อ่าผมบ่าวผู้พานแล้วกับบ่าวเอเนาะ พากันตัดเตรียมไม้ไว้เรียบร้อยก็มื้อนี้ก็สิทำการประกอบ เป็นลักษณะแบบนี้เป็นเหล็กกล้องจังซี่เนาะพี่น้อง ไอ้บ่แม่นเหล็กว่าผิด <laughs> เป็นไม้กล้องจังซี่เนาะพี่น้อง สี่เหลี่ยมเนาะ ก็ขัดกระดาษทรายอย่างเรียบร้อยเดี๋ยว ติดตามรับชมกันเนาะพี่น้อง หลังจาก ทำการตีกล้องเรียบร้อยเนาะแล้วก็ใส่ตะปูย่ำเรียบร้อยแล้วบ่าวผู้พานก็สิไปขัดลบขอบ เทื่อหนึ่งเนาะแล้วก็ทำการโป้ปิดรอยตะปูเนาะพี่น้อง แล้วก็สิขัดอีกเทื่อหนึ่งเทื่อที่สองเนาะ ปิดตามรอยซุ้มนี้เนาะครับมองใดที่มันเป็นเป็นหูเนาะ แต่จังใดก็ไปติดตามรับชมเบิ่งเนาะครับผม ตอนนี้บ่าวแอก็กำลังโป้อยู่เนาะพี่น้อง โป้ห้อยเนาะครับ โป้ร่องรอยที่มันเป็นหูเป็นปองเนาะ เป็นจั่งใดบ่าวแอ เฮ็ดยากบ่
ก็ยากอยู่
บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายปานใดแม่นบ่
เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด
บ่เคยเฮ็ด งานแรกเนาะ
เคยเฮ็ดก็เลยว่า มันก็อยากค่อนข้าง ใช้เวลาจักหน่อย
หลังจากประกอบแล้วเนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้เอาไปติดตั้งเนาะ เดี๋ยวรูปร่างมันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยว ถ้าติดตามรับชมเบิ่งตอน อ่าติดตั้งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี่ก็โป้รอให้มันแห้งแล้วก็ ขัดกระดาษทรายอีกรอบหนึ่งเนาะแล้วก็จั่งสิ อ่าลงแว็กเนาะเคลือบเงาเนาะพี่น้อง หลังจาก อ่าทาแลกเกอร์เคลือบเงาเนาะพี่น้องรอบหนึ่ง ก็สิ สวยงามประมาณนี้เนาะสิทาอีกรอบสองเนาะพี่น้อง คือลาย ไม้สักขึ้นเลยเนาะพี่น้อง สำหรับวัสดุชิ้นงาน ที่สิมาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เนาะครับเป็น ชั้นวางของอยู่ใต้ทีวีเนาะพี่น้องกับมีอยู่ประมาณนี้นะครับ กับไม้ตัวยาวๆนี่ก็สิเป็น ไม้ฐานล่างเนาะครับ หลังจากทา เคลือบเงา มาสองรอบแล้วเนาะพี่น้อง สีสันก็สิออกอยู่ประมาณนี้เนาะครับ ตอนนี้ก็ไล่จอเนาะ จอหูใส่ จิ๊กซอว์จอตรงเนาะพี่น้อง เพื่อป้องกันบ่ให้มันเบี้ยวเนาะครับ บ่าวผู้พานก็ สิใส่ ประมาณนี้เนาะไอ้ตัว พุกเนาะครับพุกไอ้ แบบบ่ต้องใส่เหล็กฉากเนาะครับผม ตัวนี้ความหนากับไอ้ความยาวก็สิประมาณสิบเซนเนาะ เป็นพุกเหล็กเนาะครับ ก็ เสียบลงประมาณนี้เนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็สิไปฝังอยู่ปูนเนาะครับ ตอนนี้ก็ กำลังติดตั้งอยู่เนาะ บ่าวแอกำลัง ติดตั้งเนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดสนิทบ่ โอเคเนาะ
ถ้ามีเกียร์ก็ให้มันเกียร์ก่อน
ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งทีวีเนาะพี่น้อง หลังจากติดตั้งไอ้ชุดว่างเรียบร้อย
หัวโล้นก่อน หัวโล้นมันเนาะดึงมา
คร่าวๆเนาะพี่น้องกับประมาณนี้เนาะครับผม ที่ บ่าวภูพานได้สั่งเฮ็ดไอ้สั่น วางทีวีเนาะครับโดยงบประมาณ บ่เกิน ประมาณตกอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเนาะครับถ้ามีไม้ แฮงประหยัดดีเนาะพี่น้องก็คือบ่มีหยังหลายถ้าเฮาไปซื้ออ่าอยู่ตามเพจตาม Lazada หรือตามอิหยัง ก็สิตกอยู่ประมาณหมื่นเกือบ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดเนาะพี่น้อง สไตล์นี้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวภูพานแหน่เด้อครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ต่อๆไป เพื่อเป็นความรู้ของผู้ที่ อยากเฮ็ดเนาะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวภูพานและก็บ่าวแอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ